เป็น fractional ablative นะครับ ลองดูนะครับ อ่า เห็นไหมจะเป็นจะเป็นจุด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 ใช่ไหมครับผม ซึ่งมันจะช่วยอ่าบริเวณจะมีบริเวณที่ผิวหนังปกติอยู่ด้วย ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะ ช่วยในการที่ซ่อมแซมของผิวแล้วก็downtime จะน้อยกว่าเพราะมันมีบริเวณปกตินะครับ แต่เทคนิคที่หมอจะใช้เนี่ยจะเป็นเทคนิคที่ เขาเรียกว่าเป็น ablative นะครับผม คืออ่าเดี๋ยวทำให้ดู นี่นะครับคือคือจะกวาดเรียบเลยทั้งหมดนะครับผม เหมาะสำหรับ หลุมสิวพวก boxcar ที่ลึก หรือว่าเป็นมากนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยข้อเสียสมัยก่อนคือเขาจะมีdowntime ที่นานคือหน้าแดงเนี่ยต้องพักกันเป็นแบบเดือนอะไรอย่างนี้เลย แต่กรณีเนี่ยหมอจะใช้เทคนิคประยุกต์ใช้คือมาโฟกัสเฉพาะหลุมลึก ดังนั้นก็จะประมาณ สามถึงห้า วัน นะครับ ยิ่งถ้าใช้เป็นร่วมกับ พี ดี อาร์ เอ็น อะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่คือจะสังเกตเห็นว่าเนี่ยจะเป็น